ราศีกันย์ การงานช่วงนี้ทำงานหักโหมมากไป ระวังเรื่องสุขภาพ เกี่ยวกับเส้นเอ็น กระดูก รวมถึงโรคไมเกรน และใครที่กำลังว่างงานช่วงนี้ จะมีคนรู้จักแนะนำสายงานที่คุณถนัดให้ค่ะ ซึ่งอาจจะสมหวังในเร็วๆนี้นะคะ การเงิน ระยะนี้ตัวคุณเองมีเกณฑ์จะเสียเงินค่าซ่อมแซมบ้าน หรือมีอุปกรณ์ในบ้านเสียหาย จึงต้องมีเหตุเรื่องค่าใช้จ่ายในบ้านเพิ่มขึ้น แต่คุณก็ไม่ได้รับภาระคนเดียวค่ะ เพราะคนในบ้านพอจะช่วยจัดสรรเงินแบ่งให้คุณได้บ้างค่ะ ความรักคนโสดยังปิดกั้นความรักใหม่ ไม่ค่อยเปิดโอกาสให้ใครง่ายๆ สำหรับใครที่อยู่ในช่วงกลืนไม่เข้าคายไม่ออกกับคนรัก ขอให้คุณหนักแน่นเข้าไว้นะคะ ท่านต้องการดูดวงกับอาจารย์รตีแบบส่วนตัว ผ่านแอปพลิเคชัน ไลน์ สามารถติดต่อสอบถามได้ที่ ศูนย์ เก้า สี่ สาม ห้า สี่ ห้า สี่ สี่ ห้า